วันนี้ผมมาอยู่ที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับ ผมจะลองมาเปิดประตูรีโมทของ IO Type ผ่านทางมือถือผมจากที่นี่เลยนะครับ แบบให้เห็นกันชัดๆเลย สวัสดีครับ ผมพี่อาร์ทประตูรีโมทนะครับ วันนี้ผมมาที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ เมืองเชสกี้คุมลอฟนะครับ ซึ่งห่างจากประเทศไทย หมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาเปิดประตูรีโมทของ IO Type ซึ่งเป็นประตูรีโมทมือถือผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่เปิดกันให้เห็นแบบไลฟ์เลยนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายบนจอมือถือผมเนี่ยภาพหนึ่งจะเป็นกล้องนะครับที่ถ่ายที่หน้าออฟฟิศของเราและอีกด้านล่างจะเป็นแอป IO Type นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าเราเปิดประตูได้ไหมขณะนี้ประตูปิดอยู่นะครับ นี่นี่นี่อันนี้เห็นเห็นเลยนะครับ ผมจะลองกดเปิดเลยนะครับผมกดเปิด ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับอ่าตอนนี้ประตูเปิดแล้วที่นี่เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แต่ที่เมืองไทยเป็นห้าโมงเย็นนะครับ กดปิดเป็นอย่างนี้นะครับ กดปิดนะครับ นี่กดปิดแล้ว โอเค ประตูกำลังวิ่งปิดนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็จบกันด้วยตรงนี้นะครับ ว่าผมสามารถเปิดปิดประตูรีโมทของ IO Type ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อทางเราได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ผมจะลงด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับประตูรีโมทของ IO Type นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
I O Type.